เมื่อใบสุ่มทีมไปเล่นโหมดทั่วไป แต่ไม่กล้าเปิดไมค์ <laughs> และไปดูเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนของใบกัน
ใครวะ
ไม่รู้ว่าเสียงใครแต่เสียงน่ารักมาก
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยซื้อ อุ้ย
ใบเฟิร์น
ตกใจกันน่าดู
เอื่อยใบ มันแม่ได้ใบปะวะ
กูบ่รู้อ่ะ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ว่ามันซื้อเหมือนมากก็จังคนดังอ่ะ
แม่น
นั่นแหละ แล้วตอนเนี้ยมันก็มีตัว ไม่ได้ไม่ได้ใบต้องไปช่วยน้อง
FC ค่ะ
เป็นอะไร
เอ้ย ไม่มีไอวะ
โอ้ยน่ารัก <laughs> แล้วช็อตเนี้ยใบก็เลยเอา ice wall ไปให้น้อง ตะโกนลั่นจะขนาดนั้น <laughs> เอ็นดูน้องๆอะนั่งเถียงกันทั้งเกมเลยแบบเฮ้ยพี่ใบหรือเปล่า หรือว่าพี่ใบสนเจิ้น
อุ้ยมีแต่คนแต่งโตวคือกันทั้งสามคน
โอ้ยมีแต่คนแต่งโตคือกันเดอะสามคน <laughs> สำเนียงน่ารักมากๆ
โอ้ยโอ้ยอีบอมีคนยิงกู
ไปแล้ว
<laughs> ฉันเหนื่อยมากนะ
พี่ใบแบกดีกว่าลง
อุ้ยตาย
พูดมาขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ใบแบกเองค่ะ น้องๆ น่ารักทุกคนเลย มีเรียกพี่ใบให้ไปเอา ice wall มีเรียกไปเอาเหรียญ แถมแบ่งยาให้ด้วย เจอแบบนี้แล้วใจฟูเลยอะ
ว้าว ใครวะมันถูกตายอ่ะ
เอาเว้ย
พี่ใบอยู่ไหนวะ
นี่ไงมาช่วยแล้ว ขอโทษ โอ้ยมีตัว นี่น่ะสมน้ำหน้าอยากมายิงเพื่อนร่วมทีมใบดีนะ แล้วตอนนั้นตกใจในตัวเองนะ คือแบบเฮ้ยยิงคนได้โคตรจะตึง <laughs> และตอนนี้มันมีตัวที่เล่นซองชาร์จ ยิงแรงว่าโอ้โห แต่พวกเราก็รอดค่ะ
ไป
ลาพี่ใบอีหลี
รักพี่ใบอีหลี <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ จะบอกว่าเล่นไปทั้งเกมอ่ะ ก็คือฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ฟังออกไม่กี่คำ
จะแบกที่คุณแรงแก
เลอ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 
จะแบกขึ้นแรงแกนก็มาอ่อยน่ารัก <laughs> คนเราต้องมีเป้าหมายใช่ปะ
ทำไมชุดไอ้ใบเฟิร์นเป็นอย่างนี้ชุดไอ้ใบเฟิร์นมันตกเป็นยี่ห้อมันก่อนแล้วมัน
จะบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> แล้วตอนเนี้ยทุกคนใบโดนยิง แล้วดูการตั้ง ice wall ของน้อน โอ้ยน่ารัก เล่นไปเล่นมาก็เหลือ2ตี้สุดท้ายแล้วอะ
วัตเตอร์เฮล
What the hell ก็มา <laughs> แล้วใบก็ล้มอะทุกคนพลาดตรงเนี้ยตั้ง ice wall ไม่ทันแง่แต่ว่าเราก็ได้ตั้งที่2นะ ยังไงก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยที่ไม่ได้เปิดไมค์คุยด้วยในเกมนะคะ หวังว่าน้องๆจะมาเห็นคลิป แล้วก็ดูเอาหน้าว่าใช่พี่ใบไหม <laughs>